ไอตัวที่ขายเมื่อกี้แหละมั้ง โดนแล้วครับผม อยู่ปะเนี่ยอยู่ กัดกระชากโดนเลย นี่มั้งไอตัวที่ทำน้ำบานอะ ครับผม ก็สวัสดีนะนะอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาเข้าคลองเนี่ยครับผมเนี่ย ข้างหลังผมเนี่ย อันนี้เป็นคลองเด็ดเลยนะครับผมคลองที่แบบว่าเคยได้ไปเยอะๆเลยอะ สภาพน้ำ วันนี้นะครับผม มันลงเยอะแล้วครับผม จากที่มันขึ้นมาอยู่ขึ้นมานานครับขึ้น โคตรนานอะผมเข้ามาดูเรื่อยๆครับผม แต่ว่าน้ำมันขึ้นไงวันนี้ผมเข้ามาดูแล้วน้ำมันลงนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองตีดูครับผมว่าปลามันยังจะกัดดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะ สภาพหมายก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเนี่ย เนี่ย รอยคราบน้ำยังลงใหม่ๆอยู่เลย ไปเดี๋ยวลองตีดูครับผม ส่วนสีน้ำก็ อาจจะขุ่นกว่าเดิมที่เคยได้ตัวไปนิดนึงครับผม แต่ว่ามันก็น่าจะกัดอะถ้ามันมีตัวอยู่นะ โอเค ไปลุยเลยครับผมก็ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวลองใช้เม่นล่าก่อน ห้อยอยู่เนอะ <laughs> โอเคครับผมไปลุยเลย เมื่อกี้ปลาอะไรวิ่งเป็นนูนเลย น่าจะเป็นพวกปลานิลเนาะ น้ำมันแห้งไปแล้วครับผมเนี่ยน้ำมันเพิ่งมาใหม่เนี่ย ที่แรกแห้งคลองไปเลย เพิ่งมาใหม่น้ำเดี๋ยวลองไปดูดิ เผื่อว่ามันมีตัวหลงมากัด นั่นไง กัดนะครับผม คาย ตัวไม่ใหญ่หรอก แต่กัดแล้วคายเลยอะ ยอดยาก็โดซะสูงเลย กัดทั้งทีจะให้มันอยู่ๆหน่อยก็ไม่ได้เนาะ <laughs> ตับตับขาดเลย ถ้าปลาเยอะนี่มันเลยครับน้ำแค่นี้ เสียดายน้ำมันแห้งไปมารอบหนึ่งแล้วก็ อันนี้เขาเพิ่งปล่อยซึมเข้ามาใหม่มั้ง น้ำสีสวยด้วย ไอตัวที่ขายเมื่อกี้แหละมั้ง ไอตัวที่ขายเมื่อกี้แหละมั้ง โดนแล้วครับผม อันนี้มันกัดตีลังกากัดเลยมั้งเนี่ย โอ้ยมาแล้ว แต้มแรกของเราวันนี้ นี่ครับ เข้าสองเล่มเลยนี่ กัดเม่นยางแคะสีเหลืองนะครับผม ก็ ย้ายหมายออกมาจากคลองที่ผมเปิดคลิปนะ คือไล่ตีไปพักใหญ่นะไม่มีตัวกัดสักตัวเลย น้ำมันยังเยอะแล้วก็ขุ่นกว่าเดิมเยอะครับผม ก็เลยย้ายหมายดีกว่า รีบออกมาเลยครับผม <laughs> มาแล้วครับผมเจอแล้วตัวแรกของเรา ไปเดี๋ยวหาตีต่อครับเนี่ยตีตรงนี้แหละตรงนี้แหละเดี๋ยวลองซ้ำอีกเผื่อกัดอีก อุ้ย น้ำอะไรเนี่ยบานถึงลึงถึงเลย ปลาหรือตัวอะไรไม่รู้นะ อยู่ตรงผักบุ้งครับ กัดกระชากโดนเลย นี่มั้งไอ้ตัวที่ทำน้ำบานอะ อุ้ย กัดเหมือนจะใหญ่กว่านี้นะทำไมมาดูตัวแค่นี้เองวะ อุ้ยหลุดพอดี สองไม้นะครับผมไม้แรกผมตีไปไม่ตรง โอ้โหอะไรหลุดมาเลยเนี่ยนี่ เหงือกหรืออะไรเนี่ยขาวๆเนี่ย กัดเม่นยางแคะครับผม สีเหลือง นี่ครับไซส์ปลาก็ประมาณสักสองขีดนะครับผม นี่ครับ ไซส์ดีนะ อ้วนๆเลยพอกัดปุ๊บผมลดคันแล้วมันกระชากออกเลยครับผมมันก็เลยงัดสวนซะ <laughs> ติดนะครับผมนึกว่านึกว่าจะอดแล้วเมื่อกี้นึกว่ามันจะคาย ไปตีต่อครับ อยู่ปะเนี่ย อยู่ ไม่ใหญ่แล้วตัวเล็ก <laughs> นี่เต็มปากเลยครับผมเฮ้ยผอมปะเนี่ย เหมือนจะเดฟๆหน่อย <laughs> อ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ตามที่สาม เต็มปากเลยครับผมเม่นยางแคะสีเหลืองของน้าบอลนะครับ เหมือนจะ ก็ใช้ได้นะไซส์ปลาเค็มอ่ะเก็บไปแล้วกันนะครับผม ตีต่อ <laughs> ที่แรกนึกว่าไม่อยู่พอเช็คมันดึงสวนเลย
น้าสงสารน้านะ
ไม่ถ้าเรามั่นใจว่ามันอยู่ก็ใส่เลย เมื่อกี้นะคือเราไม่มั่นใจว่ามันอยู่ไม่อยู่ไง ก็ต้องค่อยๆยกคันขึ้นนิดนึงก็ได้มันตะปึ๊กมือเราแล้วก็ค่อยงัดสวน เวลาลากลงใต้ลากลงตะลิ่งแล้ว ลงมาค่อยๆเขย่าไว้ก่อนบนบนเนี่ยบนผิวน้ำอ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ได้ตัวเป็นโลมั่งไหมเนี่ยนะ
ไม่ถึงสามสี่ ย้อนกลับมาซ้ำตรงนี้ได้ไหมครับมันมีตัวกัด ผมไว้อยู่นะ เย็นแล้วครับจะมืดแล้วตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้ว พอแล้วครับผม เดี๋ยวลองดูตรงนี้สักนิดนึงก่อน วันนี้ผมวันนี้ผมออกมาช่วงบ่าย ไปตีหมายนั้นมาซะ นานเลย ไม่ได้สักตัวเลยหมายที่เปิดคลิป มีตัวกัดอยู่ทีสองทีนะครับแต่มัน ตัวเล็กเลยย้ายดีกว่า น้ำยังเยอะอยู่ แต่ค่อยไปไปช่วงน้ำลงใหม่ๆลงอีกทีหนึ่ง ให้น้ำมันลงมากกว่านี้หน่อยครับ ครับผม ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วครับ ก็ หยุดแล้วครับผมพอแล้ว ก็ลองมาซ้ำหมายตรงเนี้ยเนี่ย คลองเล็กๆเนี่ยครับผม ตีไปก็ไม่ไม่มีตัวกัดแล้วนะครับผมเพราะว่าน้ำมัน น้ำมันแห้งไปแล้วเพิ่งขึ้นมาใหม่ไง ที่ผมย้อนกลับมาซ้ำเพราะมันมีตัวกัดและคายผมไว้อยู่ตัวสองตัวครับแต่มันไม่ใหญ่หรอกก็เลยลอง กลับไปลองซ้ำดูแล้วมันไม่มีกัดครับผม ก็เลยพอแล้ว ตอนนี้ก็ห้าโมง จะครึ่งแล้วมั้งครับเนี่ยเดี๋ยวต้องกลับแล้วครับผมไป วันนี้ก็สรุปผลงานที่ได้มาก็สามแต้มนะครับผม ก็ไปหมายที่เปิดคลิปมาก็ไม่มีตัวกัดเลย เงียบกิ๊บต้องย้ายด่วนเลยครับผม โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับผม เป็นเม่นยางแคะนะครับวันนี้หยิบสีเหลืองมาใช้นะครับผม ปลากัดว่าติดง่ายครับผมของน้าบอลนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับผม อันนี้จะเป็นคันแอร์เคียไทเทเนียมนะครับ อันนี้เป็น weight แปดขีดสิบเจ็ดนะครับผม กับรอกอาบูกาเซียครับ อาบูกาเซียซินเวอร์แม็กสาม อันนี้ผมใส่สาย พี อี ของน้าน้าเป็นหนึ่งนะครับผมเนี่ยของตองหนึ่งอันนี้ผมใส่เป็น พี อี สามเลย แล้วก็สายหน้าผมใช้เป็นห้าสิบปอนด์ครับผม ส่วนเหยื่อก็เม่นยางแคะตัวเดิมโอเค ไปครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ไปแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม